สวัสดีครับ What's the Matter ในสัปดาห์นี้ก็ยังคงอยู่กับเรื่องวิกฤตของหนังไทยนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้คุยกับพี่ตั๊กอรุณศักดิ์ อ่องลออไว้นะครับ เกี่ยวกับวิธีการทำหนังแล้วก็ปัจจัยต่างๆ ในการทำหนังให้ประสบความสำเร็จ หรือไม่ประสบความสำเร็จมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็ยังเป็นแขกรับเชิญคนเดิมนะครับ สวัสดีครับพี่ตั๊ก
สวัสดีครับ
คุณอรุณศักดิ์ อ่องลออนะครับเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง 1448 รักเราของใครที่เข้าโรงไปเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับ
อาทิตย์ที่
ครับผมก็มาคุยกันต่อนะครับ ผมอยากจะถามว่าปัจจัยหรือใครบ้างที่มีส่วนกำหนด ว่าหนังเรื่องนึงเนี่ย จะมีรายได้กี่มากน้อยประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จอย่างไรบ้างครับ
อันดับแรกเลยก็ต้องบอกว่ามาจากตัวหนังเองก่อนนะฮะหลังจากที่ผ่านกระบวนการเข้าไปที่โรงหนังแล้วเนี่ย
ครับผม ครับ
ปัจจัยที่สองที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าหนังจะได้ยืนโรงเพื่อที่จะเก็บตังค์ต่อไปหรือเปล่าเนี่ย
ครับผม ครับ
ก็คือวันแรกของการฉายหนัง
ครับ
นะซึ่งการที่วันแรกของการฉายหนังจะมาได้มันไม่มีกระบวนการอื่นนอกจาก PR ประชาสัมพันธ์
ครับผม
ที่จะทำให้คนรู้ว่ามีหนังเรื่องนี้แบบนี้เข้าฉายต้องดึงคนให้ออกจากบ้านมาดูหนังให้มากที่สุดอันนี้มันสิ่งที่ไม่ง่ายถ้าเกิดหนังไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่แบบ
ครับ
คนไปเด็กไปโรงเรียนแล้วมาดูใช่
ครับ งั้นผมขอถามเสริมนิดนึงว่าโอเคค่ายใหญ่ไม่มีปัญหาเขาปูโปรโมทมาได้ก่อนถ้าเป็นหนังเล็กอย่างเช่นของพี่ถือว่าเป็นหนังของจากค่ายเล็กนะครับ
อ่า ครับครับ ครับครับ
แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ถูกโปรโมทนานๆหรือมีกระแสพอเราเปิดฉายวันแรกแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นหนังดีก็จริงแต่ว่ามันยังไม่ได้ถูกโปรโมทไปจนวงกว้างเนี่ยแล้วเราจะทำยังไงครับพี่
ครับ ฮะ อันนี้ฮะ <coughs> พอวันแรกเนี่ยตัวเลขมันออกมาแล้วมันไม่อยู่ในอันดับที่ดีของ record ที่เคยมีมาในคนก็จะเริ่มมา
ในเป้าครับ ครับ เนี่ย
สัญญาณอันตรายมาแล้วนะหรือว่าสัญญาณที่ดีมันเริ่มมา
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นโรงทางฝ่ายของโรงกระบวนการของโรงเขาก็จะต้องเริ่มมาเพ่งเล็งดูว่าหนังเรื่องนี้เข้าแล้วมัน
ครับ
ก็จะต้องดูมีนะเพราะส่วนมากหนังจะเข้าวันพฤหัสใช่ไหม
ใช่ครับ
พอพฤหัสปุ๊บก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยถ้าวันแรกไม่ดีโอเคก็ยัง
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ พออีก3วัน
ไม่วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์
ครับ
เนี่ย4 วันแรกนี่แหละฮะจะเป็นตัวชี้วัดว่าหนังคุณจะยืนต่อได้นานไม่นานแค่ไหน
ครับ
นี่หนังบางเรื่องเนี่ยอย่างเหมือนอย่างหนังของผมเองเนี่ย1448เนี่ย มันเป็นหนังที่ค่อนข้างจะเป็นเฉพาะกลุ่มด้วยแล้วก็เป็นหนังที่มีเนื้อหาที่ไม่ใช่เป็นหนังตลกไม่ใช่เป็นหนังผีเป็นหนังอะไรแบบนี้
ครับ อืม ครับ คือหน้าหนังไม่ใหญ่ว่างั้นเถอะ
หน้าหนังไม่ได้ใหญ่แต่ว่า
ครับ
หน้าหนังก็ดูดีนะหลายคนที่เราลองฉายเราก็มีความคาดหวังบางอย่างสัญญาณที่ดีมันก็
ครับ ครับ
มีปรากฏเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่ามันไม่กว้างพอที่จะทำที่จะดึงคนอื่นๆให้มาสนใจหนังเรื่องนี้ได้
ครับผม ครับผม
นะครับพอมันมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ผู้พิพากษาตัวจริงก็คือเจ้าของโรงก็จะเริ่มออกมา
ครับ ครับ ครับ
ดูว่า เริ่มมาชี้ว่ามันควรจะอยู่ได้แค่ไหนมันควรจะได้เพิ่มรอบไหมมันควรจะได้เพิ่มโรงไหมมันควรจะ อยู่ไปได้อีกสักแค่ไหน
กี่วันฮะ
อันในที่สุดแล้วอย่างถ้าหนังทั่วๆไปถ้าไม่มีนั่นพอไม่
อืม
มีหนทางว่ารายได้มันขยับขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
มันก็จะถูกถอดภายในอาทิตย์เดียวก็น่าจะจบแล้ว
ก็คือบางคนอยู่ได้แค่3-4 วัน
บางที 3-4 วันเนี่ยมัน ก็ถอดเลย
ก็ถอดเลย
แต่ส่วนมากเขาจะพยายามดึงให้นะในหนึ่งที่ก็ให้ถึงวันพุธเพราะว่าบางทีเนี่ยวันพุธมันเป็นวันพิเศษอันหนึ่งก็คือเป็นวันราคาถูกอ่ะ
ครับ อ๋อที่ลดราคาครับผม
เนี่ย มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่วันพุธเนี่ยบางทีมันทำให้ยอดของรายได้ขยับขึ้นเหมือนกันเนี่ย
ครับ
มันก็โอกาสก็คือ7วันแรกนี่คือเป็นสิ่งที่จะชี้วัดได้
ครับผมแล้วก็ในส่วนของสายหนังหรือรายได้จากทางอื่นที่จะทำให้คนทำหนังที่ไม่ได้มีหน้าหนังใหญ่ๆหรือว่า <coughs> บริษัทใหญ่ที่โปรโมทได้เยอะๆเนี่ย มันช่วยอะไรได้อีกมั้งครับ
มันก็พอได้นะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็นสมัยเมื่อก่อนนะอย่างเมื่อก่อนนี้หนังไทยฟูๆมากเนี่ยนะแค่ประกาศสร้างปุ๊บเนี่ยสายหนังเอาเงินมากองให้เลยอย่างสมัยยุค
ครับ ฮะ ฮะ
สรพงษ์จารุณีอะไรแบบอย่างเงี้ยสมัย
อ่าฮะเมื่อ 30 ปีที่แล้วฮะ
30 ปีที่แล้วเนี่ยเวลาจะทำหนังไทยแค่มีชื่อเรื่องแล้วก็มีดาราปุ๊บแค่นี้จบละ
สายหนังเอาสตังค์มาให้ละ
คนทำหนัง สตังค์มาให้เลยว่าถือว่าหน้าหนังโอเค
ครับ ครับผม
ก็มีสตังค์ทำงาน
ครับ
แต่ทุกวันนี้ไม่ใช่เลยแบบนี้ไม่มีแล้วคุณจะต้องทำหนังให้เสร็จให้โรงดูเขาให้คุณเข้าโรง
ครับ
ซึ่งถ้าคนไม่รักจริงๆไม่ได้คนที่อยู่ในอาชีพนี้จริงๆโอกาสในการที่จะทำงาน
อืม ครับ
ยากมาก
ครับ
นะมัน เพราะว่ามันไม่มีอะไรการันตีว่า
ครับว่ามันจะทำเงินครับ
บางที ว่ามันจะทำเงินแล้วว่ามันจะได้เข้าโรงหรือเปล่าไง
แผ่นหมดแล้ว
แผ่นเองนะวันนี้แทบจะไม่มีแล้วเพราะว่าไอ้ระบบไอทีเรื่องอินเทอร์เน็ตมันมีเรื่องการโหลดเรื่องผีอะไรซึ่งประเทศไทยมันไม่เคยจัดการเรื่องลิขสิทธิ์ได้สำเร็จเลยซึ่ง
ไม่มียอดเลยใช่ไหมฮะ ครับ ครับ
ผมไม่เคยเห็นมีรัฐบาลไหน ที่จะออกมาช่วยตรงนี้แบบจริงจังทั้งที่ทุกคนก็รู้หมดเลยว่าของถมบ้านหม้ออะไรต่างๆว่า
มีแผ่นผีอยู่
มันมีแผ่นผีอยู่ตลอดเวลานั้น
ครับผม
หนังของผมเองก็มีละเนี่ยหนังเข้ายังไม่กี่วันเลยมันก็ผีก็ออกมาแล้วอย่างเงี้ยมัน
ครับผม ครับ ครับผม
เราจะไปคาดหวังอะไรกับมัน
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยวิธีอีกวิธีหนึ่งที่ผมเห็นบางท่านทำแล้วก็บางคนเขาก็พอใจก็คือว่าการขยายตลาดไปสู่ต่างประเทศคือการส่งหนังเข้าประกวด งั้นผมถามว่าการขยายตลาดต่างประเทศเนี่ยจะช่วยไหมครับ
อันนี้มีผลมากครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ย หนังต่างชาตินะอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะว่าเขาจะต้องฟังหนังที่พูดภาษาอังกฤษเท่านั้น
ครับ ครับผม
แต่ณวันนี้ไม่ใช่ละเขาเริ่มอ่านซับไตเติล
ครับ ฮะ
เพราะนั้นหนังพูดไทยเนี่ยแต่ว่าถ้ามีซับไตเติลภาษาอังกฤษก็สามารถที่จะเริ่มขายนะเพียงแต่ว่าเนื้อหาคุณต้อง
ครับผม
ถูกใจเขาอะที่เขาจะต้องดู
ครับครับ
ซึ่งอันหนึ่งก็คือผมเชื่ออันหนึ่งว่าหนังไทยเองเนี่ยถ้าเรามามุ่งเน้นเอาเรื่องบทให้ดี
ครับ
นะครับ เอาเรื่องบทให้ดี เอาเรื่องกระบวนการถ่ายทำเนี่ยเรา เราอย่าไปฝันว่าจะต้องทำ CG ทำอะไรผมว่า
งั้น
เลิกคิดเถอะ
คือเรายังไม่ถึงตรงนั้นครับ
เลิกคิดเถอะเพราะว่าทุนเราก็ไม่ถึงที่จะลงไปทำตรงนั้นแต่ทำยังไงเราจะเอาแบบ
ครับ
ทำหนังไทยให้เป็น character ของหนังไทยที่ชัดเจนแล้วก็คนดูเหมือนที่ character ของหนังเกาหลีชัดเจน character ของหนังฮ่องกงชัดเจน
ครับ
character ของหนังจีนแผ่นดินใหญ่เขามีความชัดเจน
ครับ
หนังยุโรปหนังอเมริกาเขาจะมี character ที่ชัดเจนเลยแต่หนังไทยมันต้มยำกุ้งมากเลยมันสารพัดรส
ครับ
เพราะนั้นมันก็เลยไม่รู้ว่าจะบอกว่าหนังไทยมันทำออกมาแล้วมันมี character ยังไงที่ชัดเจน
งั้น ผมถามจากอย่างคนจากคนนอกเลยมุมมองจากคนนอกเนี่ยอย่างสมมุติว่าหนังบางเรื่องที่เป็นผู้ชายแต่งเป็นผู้หญิงเป็นมุกที่คนไทย get น่ะแล้วก็ทำเงินในประเทศไทยด้วยนะฮะเพราะว่าคือเน้นตลกแล้วก็ตลกโดยการแต่งเป็นผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะฮะแต่หมายความว่าได้รับการความนิยมในไทยเนี่ยมันจะคนต่างประเทศเขาจะ get ไหมพี่
ก็อันเนี้ย <coughs> มันก็เลยกลายเป็นว่าหนังตลกที่ทำแบบตลกเมืองไทย
ฮะ
บางทีมันเป็นเรื่องวัฒนธรรมความเป็นอยู่เป็นไลฟ์สไตล์ของแต่ละชาตินะ
ฮะ ครับ ครับ
แล้วตลกแบบไทยก็ไม่สามารถที่จะให้ฝรั่งหัวเราะได้หรือตลกแบบฝรั่งบางทีคนไทยก็ไม่หัวเราะ
ครับ ครับ
อันนี้ผมว่าสุ่มเสี่ยงในการที่ถ้าจะเอาหนังแบบนี้ไปเมืองนอกนะฮะ
ครับ ครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังที่ทำเป็นดราม่าหรือเป็นอะไรแล้วก็ส่งไปสายประกวดมากกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะอย่างนี้ก็จะมีแนวทางมาก
โอเค งั้นขอวกกลับมาที่หนังของพี่ที่เพิ่งเข้าเมื่อเดือนที่แล้วเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับ
ครับครับครับ
เป็นยังไงบ้างแล้วก็ความคาดหวังของพี่ก่อนฉายกับหลังฉายเนี่ยเป็นยังไงครับ
ผมเคย มาพูดในรายการหนึ่งที่
ครับผม
Spring News เนี่ยนะ
ครับผม
ผมก็บอกว่า ในความเป็นจริงแล้ว ผมไม่ได้คาดหวังว่าหนังเรื่องนี้จะต้องแบบมีรายได้เยอะแยะอะไรถึงขาดทุนนิดนึงซิบผมก็ถือว่าหนังโอเคแล้วเพราะอันดับแรกคือผมไม่ได้ตั้งเป้าสูง
ครับผม ครับ โอเคแล้ว ครับ ครับผม
ผมไม่ได้ฝันสูงผมเพียงแต่ว่าโอเคถ้ามัน ขาดทุนนิดหน่อยแล้วมันมีเวที่จะหาเงิน คืนจากมันได้ด้วยวิธีต่างๆที่มันมีนะปัจจุบันเนี่ย
ครับ ครับ
ก็โอเคแล้วเพราะนั้นผมมองว่าถ้าเราค่ายเล็กๆเนี่ยเราก็พยายามเจียมตัวทำในระดับหนึ่งหาวิธีทำที่มันจะต้องเซฟที่สุด
ครับ
นะ คืออย่าไป ทุ่ม
อืมทุ่มโปรโมทเยอะทุ่มอะไรเยอะ
หรือ ไปอะไรคือทำให้พอตัวผมว่าทำหนังแบบพอเพียง
ครับ แล้วหลังฉายแล้วเนี่ยรู้สึกพอใจไหมพี่
ในแง่ของเท่าที่คุยกับคนดูนะฮะเรื่องคนนักวิจารณ์ก็เป็นอีกแบบหนึ่งคนดูส่วนมากที่เจอที่ได้คุยได้อะไรทุกคนก็ชอบหนัง
ครับ ครับ
ก็มองว่าหนังเรื่องนี้มันก็เป็นหนังที่ดีเรื่องหนึ่งเพียงแต่ว่า
ครับผม
ปากต่อปากยังไม่ทำงานมันไม่มีระยะเวลา
คือช่วงยืนโรงสั้นไปนิดนึงว่างั้นเถอะโอเค
มันก็เลยทำให้ณวันนี้รายได้
ครับ
ถ้าบอกออฟฟิศอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าหนังมันก็มีเวรเพราะหนังมันเป็นหน้า
อืม ครับผม
ซึ่งมันไม่เหมือนหนังไทยปกติเพราะหนังมันเป็นลักษณะนี้มันก็มีต่างชาติสนใจเข้ามาหลายประเทศเหมือนกันก็จะ
ครับ โอเคครับ แล้วผมเคยทราบมาว่า บริษัทที่พี่ทำหนังเรื่องนี้นะครับพี่คิดระบบใหม่เป็นระบบสหกรณ์ภาพยนตร์ผมอยากให้อธิบายเผื่อจะเป็นแนวทางในการทำงานในวงการบันเทิงต่อไปครับ
ก็คือ <coughs> ผมเองก็อยู่ในวงการบันเทิงมา มานานนะฮะเราก็พยายามที่จะหาวิธีที่จะ
ครับผม
diversify
ครับผม
ให้คนทำหนังอยู่ได้ ก็พยายามคิดเล็กกันแหละก็คือคิดแบบสหกรณ์คือความช่วยเหลือสหกรณ์ก็คือหัวใจของมันก็คือ
ครับผม
การช่วยเหลือกันนะฮะงั้น
ครับผม ครับผม
การที่เราเอาคนที่อยู่ในอาชีพเดียวกันมานั่งคุยกันมาถกเถียงกันมาหาทุนร่วมกัน
คือมาเป็นสมัครเป็นสมาชิก
แล้วเป็นหุ้นส่วนกัน
หุ้นส่วนกันแล้วก็หาเงินทุนมาหมุนเวียนเพื่อทำโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นนิมิตหมายอันดีอาจจะเป็นทางออกอีกทางออกหนึ่งสำหรับภาพยนตร์ไทยสุดท้ายนะครับผมอยากจะถามว่า วิธีที่จะทำให้ ลูปของการที่พี่บอกว่ามันเป็นลูปว่าเดี๋ยวมีตกต่ำเดี๋ยวมีขึ้นเนี่ยนะฮะวิธีจะทำให้ลูปของวงการภาพยนตร์ไทยกลับมารุ่งเรืองได้อีกเนี่ยมีวิธีอะไรบ้างครับเป็นคำถามสุดท้าย
ก็คือ ผมเชื่อว่าอันหนึ่งก็คือหนังเนี่ยมันไม่ตายเพราะหนังเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมบางคนบอกว่าหนังเนี่ยในที่สุดแล้ว
ครับ
เดี๋ยวมี DVD มาเดี๋ยวมีโน่นนี่มาแล้วหนังมันจะตายไม่ใช่เพราะหนังมันเป็นเขาเรียกเป็นคอนเทนต์ที่มัน
ครับ ครับ
บรรจุอยู่ในอะไรก็ได้เพราะนั้นมันจะไม่ตายแน่นอนเพียงแต่ว่าวิธีการดูมันอาจจะต่างกัน
ครับ
ในเริ่มต้นสำหรับคนทำหนังไทยเอง สิ่งที่สำคัญก็คือต้องคิดเรื่องที่มันไม่เหมือนชาวบ้านนี่แหละ
คือทำต่างให้ดีว่างั้นเถอะ
ทำหนังให้ดีแล้วก็
ครับผม
หนังให้ดีมันก็มันมีข้อที่จะต้องคิดเยอะนะว่าหนังดีคืออะไรเพราะนั้น
เยอะครับ ครับ
หนังดีต้องได้ตังค์หรือเปล่าหนังดีแล้วได้แต่กล่องหรือเปล่าทำไงจะให้ส่วนผสมของความเป็นศิลปะของหนังมันลงตัวที่สุดซึ่งมันเป็นโจทย์ที่ยากแต่ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่คิดแล้วทำไม่ได้อย่างน้อยที่สุดสำหรับคนทำหนังเล็กๆคนหนึ่งก็ไม่ควรจะขาดทุนบ่อยๆก็ควรจะได้ให้มีเงินกลับมาเพื่อที่จะหมุนเวียน
ครับผม ลงตัว ครับผม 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 ให้มีกำลังทำต่อไป
มีกำลังทำต่อไปหนังแปลกๆใหม่ๆมันก็จะมีไม่งั้นมันก็จะถูกหนังทำหนังที่เป็นธุรกิจอย่างเดียว
อย่างเดียวโอเคครับนั่นก็คือค่อนข้างจะเป็นบทสรุปนะครับสำหรับ วิกฤตภาพยนตร์ไทยในตอนนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ตั๊กนะครับคุณอรุณศักดิ์ อ่องลออครับผม
ครับ
ก็กลับมาพบกับ What's the Matter ในสัปดาห์หน้าต่อไปนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ